พระองค์บอกพระองค์รู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ นะย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอย่างนี้ ดังนั้นธรรมชาติเนี้ยพุทธเจ้าบอกว่า ธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตาคือไม่เป็นไปโดยประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น และพระองค์ก็อธิบายธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเนี่ย ว่ามันมีไปตามลำดับอย่างไร โดย แบ่งกลุ่มเป็นบัญญัติของลำดับการเกิด และลำดับการดับไป เช่นลำดับการเกิดเนี่ย พวกเราก็ตรวจได้ด้วยตนเองอีกเช่นกัน เช่นว่าเวลาเรามีเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆขึ้นมาเนี่ย นะ เวทนาที่เรามีทุกคนเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเคยมีเวทนาสุขทุกข์ใช่ไหม และสุขทุกข์ที่เรานั่งคุยกับเพื่อนฝูงเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง สุขที่โยมคุยกับเพื่อนฝูงก็เช่น ฟังเพลงมาเพราะไหม ทางหูใช่ไหม กินอาหารอร่อยไหมทางลิ้นใช่ไหม เห็นรูปสวยไหมดอกไม้นี่สวยไหมทางตาใช่ไหม ดอกไม้หอมไหมทางกลิ่นทางจมูกใช่ไหม อากาศหนาวไหมพอดีไหมนะนี่ทางกายสัมผัสใช่ไหม อย่าไปคิดเรื่องอดีตนะจะไปเศร้าอยู่ทำไมนะคนนินทาเธอเธอก็ปล่อยไป นี่ไปคิดเรื่องอดีตใช่ไหมทำอารมณ์ รู้อารมณ์ทางใจก็เสียใจบ้างดีใจบ้าง สุขทุกข์จึงเกิดจากผัสสะทั้งหกถูกต้องไหม ผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แล้ว บัญญัติออกมา ดังนั้นพระศาสดาจึงบอกว่าใครจะบัญญัติสุขและทุกข์โดยปราศจากผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้การคุยเรื่องสุขทุกข์ของโยมจึงคุยภายใต้ ผัสสะทั้งหกตลอดเลย พระองค์จึงบัญญัติว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาถูกต้องไหม เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆจะเกิดขึ้นมาหลังจากผัสสะหรือสัมผัส